สวัสดีค่ะทุกคนทั้งเพื่อนๆพี่ๆน้องๆจากช่องหลักเลยนะคะ วันนี้ Tangkwa travel the world พาทุกคนมาเที่ยวน้ำตกที่สูงเอามากๆ นั่นคือน้ำตกแอนเจลค่ะ อย่างที่เห็นเลยนะคะว่ามันสวยงามสุดๆเลยนับว่าเป็นพิกัดหนึ่งที่ ถูกใจมากๆเลยใน Google Earth นะคะ น้ำตกแห่งนี้เนี่ย จะมีลักษณะพิเศษที่เป็นลักษณะเฉพาะด้วยก็คือน้ำไม่สามารถตกถึงพื้นได้นะคะ เนื่องจากว่ากว่ามันจะถึงพื้นเนี่ย ด้วยความสูงมากๆทำให้ละอองน้ำกลายเป็นหมอกไปซะก่อน และน้ำตกแห่งนี้นะคะก็เป็นน้ำตกที่ตั้งอยู่กลางป่าดงดิบในประเทศเวเนซุเอลาซึ่งมีความสูงกว่า 979 เมตรเลยทีเดียวค่ะ อันนี้น่าจะเคยออกสารคดีสำรวจโลกนะ เพราะว่ามันเป็นพิกัดที่เป็นแนวแบบ adventure หน่อย เห็นเขาว่าจะต้องเดินทางโดยเรือเข้าไปเท่านั้นนะคะ ถึงจะได้เห็นความสวยงามของน้ำตกแห่งนี้ ภาพประกอบมีเยอะพอสมควรเลยค่ะ ก็จะมี โซนที่เป็นหมู่บ้าน ที่อยู่ใกล้เคียงแถบนั้นด้วย อันนี้ชอบมากเลยภาพนี้ ทำให้สัมผัสถึงธรรมชาติได้เป็นอย่างดี ทางด้าน Street View นะคะ พอมีอยู่บ้างแหละ ถึงแม้ว่าจะไม่มากเท่าไหร่นะคะ มาเดี๋ยวหาแป๊บนึง นี่มันจะมีตรงนี้นะคะ เป็นวงกลม ก็จะมองขึ้นไปเป็นมุมสูงนะ เห็นตัวน้ำตกได้ นี่เลยค่ะ สูงเนาะ สูงมากเลย แล้วก็จะมีบรรยากาศ รอบข้าง ไหนดูซิมีวงอื่น ตรงนี้นะคะ ว่าจะมองเห็นน้ำตกในลักษณะไหน ตรงนี้ก็จะเห็นใกล้ขึ้นมานิดนึง น้ำตกกลายเป็นละอองหมอกจริงๆนะ ขนาดมันไหลลงมาเยอะขนาดนั้นน่ะ มันจะต้องมีความสูงที่สูงมากๆ อีกวงหนึ่งแล้วกันนะคะ เอ๊ะทำไมเข้าไม่ได้ หรือว่ามันจะเป็นวงกลมทิพย์ อ่ะโอเคเข้าไม่ได้ไม่เป็นไรนะคะ บางวงเนี่ยก็ไม่สามารถลงไปดูได้เป็นเรื่องปกติ ดูวงนี้เป็นการปิดท้ายก็แล้วกัน โอ้โห สวยงามพระราม8พระราม9เอามากๆนะคะ อ่ะขออภัยเสียงรถด้วยนะ โอ้โห ดังสะเทือนเลือลั่น <laughs> อุ๊ยอันนี้สวยมาก อันนี้เป็นเหมือน ภูเขาทะเลหมอกอ่ะ เออ เหมือนภูเขามันขึ้นไปเหยียดถึงเมฆเลยอ่ะ สวยจริงๆ ทุกคน โอเค ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็เช่นเคยค่ะ ช่วยกันดันด้วยการกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะ แล้วก็ถ้าอยาก support สามารถที่จะ Subscribe กับกระดิ่งช่องกันได้เลย แล้วเราก็จะมาเที่ยวทิปไปด้วยกันแบบนี้ทุกสัปดาห์นะคะ มาเจอกันใหม่กับ Tangkwa Travel the World คลิปนี้ไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย